สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมต้น Blue Tiger ครับ
ค่ะปาวิทยุสื่อสารค่ะ
อ่าว่าเราวันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับเครื่องแดงนะครับ ต่อต่อจากอ่า
ค่ะ
อี พี ที่แล้วนะครับผมเพราะว่าอ่าครั้งที่แล้วเราก็เหมือนกับคุยกันเรื่องเลือกใช้วิทยุสื่อสารให้ถูกกับงานของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าทีนี้เรามาดูในใน
ตัว
โจทย์ของเครื่องแดง
ค่ะ
ครับผมเครื่องแดงก็เหมือนกับเครื่องดำ เหมือนกันเลยนะครับวิธีการทดสอบก็
ค่ะ
อ่าผมผมเคยทดสอบอยู่หลายคลิปแล้ว
ค่ะ
นะครับลองย้อนกลับไปดูได้ เพราะว่าเครื่องแดงกับเครื่องดำเนี่ยแทบไม่ต่างเพียงแต่ว่าเครื่องแดงเนี่ยคนใช้ค่อนข้างหนาแน่นกว่า
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่ามันเป็นวิทยุภาคเอกชนเป็น
ค่ะ
ซี บี สองร้อยสี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ความถี่มันจะคนละความถี่กับเครื่องดำนะครับ เครื่องดำมันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับแต่ตัวนี้มันอยู่ที่
ค่ะ
สองสี่ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สองสี่หก นะครับ ตอนตัวตัวตัวแดงนี้นะครับ ในปัจจุบันมันจะมีหนึ่งร้อยหกสิบช่องใช้งานนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็ใช้งานแตกต่างกันนะคะตัวดำเนี่ยก็จะสำหรับที่ผู้ที่สอบนะคะ
มา อ่าครับผม อ่าครับผม
เป็นวิทยุสมัครเล่นนะคะ
วิทยุสมัครเล่นอืมครับผม
หรือหรือเกี่ยวกับราชการนะคะที่เราเคยแจ้งไปแล้วส่วน
อ่าครับผมครับ อ่า
ตัวแดงเนี่ยก็จะเป็นงานเอกชนอย่างเดียวเลยนะคะ
ครับผม
อันเนี้ยไม่ต้องไปสอบสามารถซื้อใช้งานได้เลยนะคะ
อ่า อ่าครับผม
แต่
อืม
ก็ถ้าจะใช้แบบให้ถูก ต้องตามกฎหมายเลยเนี่ยก็ต้องไปจดทะเบียนด้วยนะคะ
ครับ ครับ อ่าครับผมอ่าส่วนตัวในมือที่ถืออยู่เนี่ยเป็น
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์จุดห้า วัตต์นะครับศูนย์จุดห้า
ค่ะ
วัตต์ก็คือมันใช้ได้ประมาณสักร้อยเมตรประมาณนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ผมผมให้อย่างเก่งเลยก็ห้าร้อยเมตร
ค่ะ
ไม่ต้องขออนุญาตนะครับก็คือซื้อไปใช้งานได้เลยเหมาะสำหรับงานพวกอ่าคาเฟ่ที่โปร่งๆโล่งๆแทบจะไม่มีอะไรมาบังไอ้พวกนี้โอเคใช้ได้นะครับแต่ส่วนพวกห้าวัตต์ที่เป็นห้าวัตต์วางอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ตัวนี้ด้วยนะครับเป็น yaesu นะครับ
ค่ะ
เอฟ ที สอง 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 สี่ เอฟ ที สี่ ที นะครับ
ค่ะ
FirstCom พวกนี้ห้าวัตต์พวกนี้เวลาใช้งานซื้อไปปุ๊บต้องขออนุญาตพกพา
ค่ะ
นะครับลักษณะการใช้งานเหมือนเครื่องดำทุกอย่างไม่มีแตกต่างบางคนยังเข้าใจผิดว่าเครื่องดำมันส่งได้ไกลกว่าเครื่องแดงไม่ใช่นะครับมันส่งได้พอๆกันเครื่องดำที่มันเห็นว่าส่งไกลๆนะครับมันก็จะใช้วิทยุประจำที่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่าตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะเนี่ย อย่างที่เห็นด้านหน้านี้นะคะค่ะ
อ่าตัวนี้ตัวแดงอ่า
ค่ะ
ก็จะมีตัวตัวแดงที่เป็นโมบาย
ค่ะ
อ่าเป็นเป็นวิทยุประจำที่ด้วยนะครับส่วนตัวดำเนี่ยที่เห็นเขาส่งกันในสถานีตำรวจไกลๆอ่ะเขาขึ้นเสาสูงนะครับหกสิบเมตรจากสถานีตำรวจหรือหน่วยงานราชการต่างๆมันเลยได้ไกลไงฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มันไกลก็ประมาณสักสิบถึงยี่สิบกิโลสามสิบกิโลได้บางบางบางสถานีส่งได้ข้ามจังหวัด นะครับข้ามจังหวัดบางคนเข้าใจผิดว่าตัวดำ ส่งได้ไกลกว่าตัวแดง ผมยืนยันเลยนะครับว่าไม่ใช่นะครับตัวแดงกับตัวดำวัตต์พอๆกันสถานีถ้าเหมือนกันก็ส่งได้พอๆกันไม่ต่างกัน นะครับเพราะว่ามันมีแหล่งจ่ายไฟพวก
ค่ะ
power supply เครื่องที่วัตต์เท่ากันเนี่ยไม่มีทางที่จะตัวไหนส่งได้ไกลกว่ากัน
ค่ะ
นอกจากว่าวัตต์ แต่ละเครื่องไม่เท่ากันนะฮะอาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะส่งได้ใกล้ไกลต่างกันนะครับแต่ก็นิดหน่อยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็อย่างที่บอกตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ
อ่า ครับผม
ถ้าจะให้ไกลแบบไกลจริงๆเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็ชัดเจนด้วยก็ต้องเป็นตัวพี
พี โอซีนะครับ
โอซี นะคะ
อ่าก็คือหลักหลักการง่ายๆอย่างสมมุติว่าเราจะตั้งสถานีสถานีหนึ่งนะครับ อ่าบางท่านเข้าใจผิดอีกเหมือนกันซื้อ mobile มีเสาด้วยมีเมาส์ด้วยอุปกรณ์ mobile จะต้องมีเสามีเมาส์ด้วยไม่ใช่นะครับอุปกรณ์ของวิทยุ mobile ก็จะมีแค่เครื่องกับไมค์แล้วก็สายไฟขาตั้งแค่นั้น
ค่ะ ค่ะ
มีแค่นี้ไม่มีเสา แถมนะครับ
ค่ะ
เสาเนี่ยมันจะไม่เหมือนวิทยุมือถือนะครับในเครื่องจะไม่มีเสาให้ยกเว้นแต่ว่าท่านจะไปเลือกใช้เสาตาม ตามการใช้งานของตัวเองให้เหมาะสมเช่นติดรถก็ต้องใช้เสาติดรถติดบ้านก็ต้องใช้เสาใหญ่ๆติดบ้านที่เราเคยไปรีวิวตามต่างจังหวัดที่มีเสาสูงๆนั่นแหละครับก็คือสถานีต่างๆที่ต้องซื้ออุปกรณ์พวกนี้เพิ่ม
ค่ะ ค่ะ ก็คือต้องซื้อเพิ่มต่างหากค่ะ
ใช่ในการลงทุนของสถานีแต่ละสถานีเนี่ยเป็นบางบางที่เป็นแสนนะครับ
ค่ะ
เป็นแสนเนี่ยบางทียังใช้ได้แค่ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเลยนะครับผม
ค่ะ
ก็เลยเหมือนกับเราก็เลยแนะนำว่าถ้าสมมุติในกรณีที่ท่านจะใช้ไกลๆเนี่ยตอนนี้วิทยุ พี โอ ซี ตัวหนึ่งราคาถูกสุดของเราก็อยู่ที่ไม่ถึง สองพัน
ค่ะ
นะครับอยู่ที่พันพันพันเก้าร้อยกว่าบาท
พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
นะครับ
ค่ะ
ถูกมากแล้วก็มันตอบโจทย์แล้วมันใช้งานได้ปีหนึ่งนะครับผมผมลองให้คิดคำนวณง่ายๆถ้าขอใบอนุญาตพกพาห้าร้อยสามสิบห้าบาทเอาเงินห้าร้อยสามสิบห้าบาทมาซื้อซิมเติมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้อีกหลายปีเลย
เพราะว่า พี โอ ซี เนี่ยเราไม่ต้องขออนุญาตนะคะเราก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างถูกกฎหมายด้วยค่ะ
ครับผม ครับ ครับผมอ่าซื้อครั้งแรกแรกเริ่มเดิมทีเลยก็
ก็มีให้ฟรีเลยค่ะใช้ไป
มีฟรีให้เลยฟรีซิมเลย
ใช้ใช้ไปแบบยาวๆหนึ่งปีเลยนะคะ
นะครับ อ่าแล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์ใช้ฟรีตลอดชีพด้วยนะครับก็ต้องก็ต้องเลือกใช้เอาให้เหมาะสมกับกับคอนเทนต์ที่เราตั้งขึ้นมานะครับก็คือผมอ่า
ค่ะ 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 เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา เราอยากใช้ไกลแต่เรามาซื้ออย่างตัวพวกอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มันก็จะใช้ได้ไม่ ไม่ถูกกับงานอ่า
ไม่ตอบโจทย์
ไม่ตอบโจทย์งานที่
ครับ
ที่เราต้องการนะคะ
อ่าก็เลยเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้อยากจะขายของเราเพียงแต่มาแนะนำจริงๆเรามีขายทุกรูปแบบอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ คือเราไม่ได้ว่าเน้นว่า อ่า เราจะต้องขายเฉพาะ พี โอ ซีนะคะ
อ่า
ตัวแดงตัวดำ
ครับ
มี มีครบหมดทุกทุกตัวค่ะ
ผมผมทำตลาดทุกตัวนะครับทำตลาดทุกตัวเพียงแต่ว่าเราก็คือแนะนำให้เหมาะสมกับงานของของแต่ละท่าน
ค่ะ
บางท่านอ้าว พี โอ ซี มันโอ้ยมันวุ่นวายมันต้องเติมเงินมันต้องนู่นต้องนี่อ่าเราใช้เป็นเครื่องอนาล็อกอ่าเครื่องอนาล็อกแบบนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ไม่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 ขัดนะครับ
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างเครื่องอนาล็อกอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
ถ้าสถานที่ของท่านเนี่ยมีใช้อยู่แล้ว
อ่า
แล้วจะ อ่า เอา พี โอ ซี ไปใช้ร่วมมันก็ไม่ได้
มันก็ไม่ได้อ่าอันนี้คือก็คือเราต้องเหมาะให้ให้ให้ดูว่าเรามันเหมาะกับงานของเราไหม
ค่ะ
ถ้าเรามีอยู่แล้วเราก็ควรจะซื้อเป็นอนาล็อกเหมือนเดิม
ค่ะ
อันเนี้ยเพิ่มเติมได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเรายังไม่มีใช้เราอยากใช้วิทยุสื่อสารเราก็เอามานำเสนอว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็ใช้ได้แต่มันใช้ได้ใกล้ๆนะอ่ามันก็คือต้องมีขอบเขตของมันนะตามกฎหมายที่เขาออกมาให้มันใช้นะครับแต่ถ้าเกิดจะใช้ พี โอ ซี มันก็ไกลเลย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ใครมีปัญหาหรือว่ามีอะไรที่จะปรึกษาเกี่ยวกับวิทยุสื่อสารนะคะก็เราขึ้นไลน์กับเบอร์ไว้ให้นะคะก็สามารถที่จะโทรมาได้หรือไลน์มาคุยกันได้
อ่า ครับ ครับผม อ่าโทรมาปรึกษา ครับ ครับผมสอบถามได้เลยว่าถูกเฮ้ยผมอยากจะใช้ตัวเนี้ยผมผมแนะนำได้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือให้เหมาะสมกับลูกค้านะครับ
ค่ะ
ที่ต้องการกดติดตามกด subscribe ไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะครับผม
ค่ะ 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 แล้วก็บางท่านเนี่ย
โอเค ครับผม
ถามมาที่ใต้คลิปนะคะบางทีอ่ะถ้าถามใต้คลิปอ่ะเราไม่ค่อยได้เข้าไปเช็คนะคะอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะคะถ้าจะให้ไวขอให้โทรมาหรือไลน์มาดีกว่านะคะ
อ่าไวกว่าเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
โทรมาสอบถามได้ตลอดนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่า ครับผม
โอเคค่ะวันนี้เราก็มานำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ครับผม
อย่าลืมค่ะคิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger ค่ะสวัสดีค่ะ
คิดถึง Blue Tiger ครับสวัสดีครับ